สวัสดีครับ <laughs> อันนี้มา อ่างาน ศพ พี่พี่สาวครับอ่า อันนี้ พี่สาวเสียชีวิตไปเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเป็นวันที่สองของวันที่เสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าพ่อแม่พี่น้อง อ่าคนหมู่บ้านเดียวกันนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็มาช่วยกัน เนี่ยครับมาช่วยกันตกแต่ง อ่า ทำ อ่าเขาเรียกทำ เรียนเนาะเรียนทานของ ของที่เราจะ อ่าทานไปหาผู้เสียชีวิตนะครับ เป็นประเพณีของ อ่าทางภาคเหนือนะครับของ ของของไทยพวนฮะอ่าของไทยพวนนะครับ ของไทยพวนประเพณีของไทยพวนจะเป็นแบบนี้นะครับ การร่วมไม้ร่วมมือกันมาทำนะครับ
ม่วนมันลึกลึก
เป็นห้องมันอย่างพอนี่
ต้นสารพึก
ฮะ
เนี่ยเอา ทำนำนา
น้ำนาซบ
นาซบไป
อ๋ออันนี้น้ำนาซบเข้าไปเข้าเข้าที่ปาสุสานเนาะ
มันจะมีเออ ภาษาเนี่ยนี่เคยเก้า
อ๋อ
อยู่เนี่ยไปก่อน
อ๋อ
ทำนาไปก่อน
น้ำนาก่อนนี่นะ
ครับ
<laughs>
ประเพณีของบ้านเฮาเนาะ
อ๋อเออ นี่ครับเป็น
แต่พี่น้องนะเขาจะเอาของของเปรี้ยวแก
อืม
ของเปื้อแกไปมันเฮาเอาที่ไหน
ครับ แล้วนี่ก็จะทำเป็นอันเดียวเนี่ยบ่เป็นอันเดียวเนี่ยบ่
นี่มันจะมีย้อนนี่ของมาตั้ง
อ๋อ
ตั้งเป็น ย้อนย้อนปักออกมา
ครับ
เอา เป็นไป
อ่าเอาตัวนี้ปักเข้าไปตามหูนี่นะอ๋อ อ๋อ เป็นประเพณีที่ดีงามมากเลยนะครับเนี่ยคนละไม้คนละมือช่วยกันนะครับ นี่เอ้ยเสียนทันอ่ะนี่
ฮะ
เสียนทันอ่ะนี่
เจ้า
อ่า
มาเออมาเจ้า
ครับ อย่างนี้ ผู
จิ้มอามา
มามาผู อ๋อมาผู
ก็มา
เออ ช่วยกันอันนี้บุรี
ว่าหูรอ
พันบุรี
อันบุรี
มา เออ
ก็ว่าเนอะเฮ้ยมาเฝ้าเฮียนเห็น
ของใส่ <laughs> เป็นความร่วมมือร่วม ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยนะครับ ช่วยกันทำนะครับเนาะอ่า นี่จะเป็นตกแต่ง อ่า ก่อนที่เราจะเอาศพเคลื่อนเข้าป่าสุสานนะครับก็จะมีเครื่องไทยทานก็เครื่องพวกนี้นะครับ <laughs> นำนำขบวนนะครับ นี่ก็เป็นเรียนทานนะครับ เรียนทาน เรียนทานถวายเราจะทานให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ นี่ครับ เรียนทาน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ